สวัสดีครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับผม 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ ที่บ้านของบ่าวนึกก็ทำการเลี้ยงบูชาสักการะแม่ย่านางนะครับ เพื่อขอพรแม่ย่านาง เครื่องมือทำมาหากินนะครับผม ให้เจริญรุ่งเรือง จะได้มีปัญหาขาดตกบกพร่องนะครับ ที่เห็นนี้ก็คืออู่ของบ่าวสมนึกนะครับผม เป็นอู่ซ่อมรถแล้วก็เป็นโรงจอดรถของบ่าวสมนึกนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากความขยันหมั่นเพียรของบ่าวสมนึกครับผม อดทนขยันเก็บอดออม สู้มาด้วยกันนะครับ กับภรรยานะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ ทุกๆคนต่างมีความฝันนะครับผม ขอให้ทุกคนฝัน แล้วก็ทำฝันของเราให้เป็นจริงให้ได้นะครับ เหมือนบ่าวนึกนะครับผมบ่าวนึกก็สู้มาจนสุดแรงใจนะครับผมสู้มาจนถึงทุกวันนี้ จนมีมาถึงทุกวันนี้นะครับผม ขอบพระคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกเลิฟทุกไลค์นี่เป็นภาพบรรยากาศญาติพี่น้องนะครับ มาร่วมงานนะครับผมเลี้ยงแม่ยานางรถนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศ